อืมเป็นขบวนเลย convoy convoy เอ็ดเค อ๋อมีรถปกติด้วย เป็นรถประชาชนปกปกป้องประชาชนไงเนี่ย เอออะไรปกป้องแขก วี ไอ พี อ๋ออันนี้มาไงเนี่ย โอ้เป็นขบวนเลย เอาเรื่องเซิร์ฟนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมาเบียดทำไมเนี่ย อ๋อยิงกันเองอีก อ๋อมีผู้ก่อการร้ายยิง โห เยอะมากเยอะมากเยอะมากมาก อืมแวะร้านเพชรเชี่ย โอ้อย่ากระตุกนะ เยอะมากเยอะมาก โอ้ เซิร์ฟนี่กระตุกมาก <laughs> เพราะเราเล่นแบบเลือกเซิร์ฟ หืมเป็นขบวนเลยยาวอื้อเลยทีเนี้ย อ๋อ ขอเช็คความเรียบร้อยดิ สิโอ้โหแน่นเลยแน่นอึเลย โอ้รถติดรถติด ข้างในนี้มีใครโอเคตำรวจ แล้วในรถคันนี้ ไม่มี เอฟ บี ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นผู้ต้องหาวะเนี่ยมันเคยมีกรณีแบบว่ามันเอาผู้ต้องหาเป็น วี ไอ พี อ่ะ อ่าโอเคไม่ไม่มีในหมายจับ ถือว่ารอดไป มันเคยมีบางมันเคยมีกรณีหนึ่งที่แบบว่าแม่งตำรวจคุมคุมผู้ต้องหาแบบแบบไม่ให้จับอ่ะ <laughs> เออแล้วมาแบบเป็นขบวนเนี้ยแหละเลยต้องเช็ค บีบแต่ยังเลย protect protect นี่ วี ไอ พี สุดยอดครับอันนี้ ปฏิบัติหน้าที่ <laughs> ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ เท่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  อืม โอเคเวทนี่มือถือเป็นประชาชนธรรมดา อ่า phone call แล้ว roleplay สดๆโคตร roleplay อ่ะ ฮะ roleplay หมดเลย ผมก็โอ้ ล้ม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  เป็นขบวน ขบวนเต็มลำอะ ตามติดชีวิต ตามติดชีวิต วี ไอ พี วันนี้หืม เอาเรื่อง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 วะ แม่ โอ้โห อ๋อถอยก็ถอยดิ รถจะพังแล้ว อ๋อ ไปเป็นขบวนโอ้โห เยอะเนี่ย ขบวน วี ไอ พี อ่าแต่ผมต้องขับแบบขอบขอบไปก่อนมันจะชน อ๋อเนี่ย บอกทางให้ โลเพสสุดๆรถดับเพลิงขางขวางว่ะ โอ้เซิร์ฟนี้ ping มากเลยเพราะว่าผมไม่ได้กดเซิร์ฟแบบสุ่มผมกดเซิร์ฟแบบว่าแบบเป็นเลือกห้อง แต่เป็นเซิร์ฟสาธารณะแหละปกติแหละแบบฟรีแหละแต่ว่า บังเอิญไปเจอเซิร์ฟนี้ นะครับเป็นเซิร์ฟปกติเลยเซิร์ฟสาธารณะเลย เฮ้ยขวางไว้เนี่ย ไป แน่นอะแน่นบอกได้คำเดียวว่าแน่น มันน่าลองสังหารเนาะ <laughs> แล้วมันไปไหนต่อวะน่ะ นู่นไปไกลนู่นแล้ว แต่แค่ว่ามันติดกันตรงเนี้ยเวลาขับรถต้องระวังนะเวลาขับเป็นหมู่อะ นั่นไงอืม โอเคมาแล้ว เชี่ย โหเสียววะ หาเรื่องเสียวไปเลยแล้ว อืมอ๋อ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  เป็นแถวซี่เป็นแถวซี่ผมตากล้องอ่ะ เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยผู้ก่อการร้าย <laughs> ดักยิงเหรอ แล้วผู้ก่อการร้าย จะไล่ยิง อ๋ออ๋อ <laughs> ยิงไปละ โอเคโอเคอ่ะไม่มีอะไร โหยิงกันมันเลย <laughs> เอาไงก็ R R สามสี่ เอ้ย R สามห้าไม่ใช่สามสี่ เอาไงเอาไง เอาหลับไปแล้วเหรอ อืมยังยังยัง โอเคไป ขบวนต่อขบวนต้องนำต่อ เฮ้ยมันยิงกันวะ <laughs> โอ้ยยิงด้วยลูกโม่นะโคตรแม่นโคตรแรง ตุ้ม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 โอ้กระตุกมาก แหลกมาก เทเซอร์กันนี่ เฮ้ยมันต้องมีโล่ดิวะ ตำรวจต้องมีโล่ดิ ผมไม่ได้เอาโล่มานะลืมลืมเอามาเพราะว่าเข้าเกมมาก็คือเจอเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง ได้ let's go let's go เดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้ เดี๋ยว เฮ้ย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  จะเคลียร์ทางให้เนี่ยปะโถ ไปครับไปครับ นี่ต่อแถวต่อแถว อันตรายนะเวลาขับรถเป็นหมู่ ไป เย็ดเคโคตร วี ไอ พี โอเคไป gas station ปั๊มน้ำมันเลยเลยเลยละเลยละเลยละอันนี้เลยละ จะเลยละดูดิมันจะเลี้ยวทันไหม โอ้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  อย่าเด้ออย่าเด้อ วี ไอ พี แตกเด้อ ขับวิ่งไป ตามไปตามไปโอ้ยเชี่ยมันทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ ไปเร็วไปเร็ว ดีที่ผมใช้รถไฟฟ้าเพราะว่ามันอัตราเร่งมันดีไงแต่ข้อเสียคือ มันมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแค่มันเร็วตอนต้น กากตอนปลายเท่านั้นเอง เนี่ยตรงสะพานเนี่ยต้องระวังกันเนี่ย ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้คันมือใหม่ไอ้คันยศลูกี้อะแม่ง ไปเรื่อยวะอ๋ออ๋ออ๋อ เหี้ย ไอ้คันยศยศแบบยศตำรวจเริ่มต้นอะลูกี้อะ แม่งป่วนจริง ผมพยายามตามท้ายนะ ตามท้ายตามท้ายอยู่ น้ำมันไม่พอต้องรีบไป อย่า ผมต้องขับห่างๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปชน นะครับไอ้ ป้ายเตือนนี่ออกก่อน อำนวยความสะดวกครับอำนวยความสะดวก อืม เพียบเลยลูกพี่ แงนแงนแงน ไปละ เพียบเลย ผมต้องกลับห่างไว้อะเดี๋ยวมันจะชน เดี๋ยวเดี๋ยว gas station อ๋อเข้าใจละทางมันในนี่นี่หว่าลืมไป ซึ่งผมต้องแยกไป ครับต้องแยกไปเลย นี่มาจอดตักตรงนี้ gas station มันจะอยู่นี่ หรือมันไปเติมที่โรงพักวะ เติมตรงไหน อ๋อโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปแล้วไปแล้วอ๋ออ๋ออ๋อสวัสดสวัสดสวัสด ใจเย็นเด้อ <laughs> <laughs> เย้ อืม รถตู้ม่วง <laughs> เกาะกันเกียน โอเค วี ไอ พี อยู่ปั๊มน้ำมัน ไม่มีอะไรมาก มีหน่วยสวัสดแค่หน่วยเดียว น่าจะคนเดียว ถ้าปั๊มระเบิดนี่หายนะ เอ้ย อะไรของคุณเนี่ย จอดเติมน้ำมันครับ ไอ้จุดเนี้ยมันเป็นจุดเสียวสุดแล้ว เพราะว่ามันระเบิดได้ตลอดเวลาเนี่ย เออ แม่เลย แม่เลย ไม่แน่ใจว่าไอ้ วี ไอ พี มันพกอาวุธหรือเปล่า ถ้าพกอาวุธปุ๊บเนี่ย ผมโดนลอบสังหารได้ง่ายเลยเนี่ย แต่ตำรวจนายอื่นอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไอ้นี่แม่งไม่จบว่ะ <laughs> ลอบสังหาร วี ไอ พี โอ้โห ลุมยิง กระหน่ำยิง อยู่วะน่ะ เห็นไปนู่นแล้วน่ะ โอเค มันรอด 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 มาละ มาละ โอเค get in bro นั่งติ๊ก เอ้า แล้วลิโมอีกคันนึงไปไหนวะ ลิโม น่าจะเอาไปซ่อมมั้ง โอเคไป เบคอนแม่งไม่ไปแต่งชุดเครื่องแบบอะหรือตำรวจนอกเครื่องแบบ แม่ง ไปครับ พร้อมครับ เดี๋ยวผม survey ทางให้ครับผม โคตรแน่นอะ จริงๆไม่ต้องเปิดไฟ ไม่ต้องเปิดเสียงไซเรนหรอก <laughs> เย้ ขอเรื่องเอาเรื่อง อย่างกับนายกอะ นายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดี โอเค ไปคอฟฟี่ ร้านกาแฟน่าจะลิกแอนด์จอน ใช่ป่าวะ น่าจะลิกแอนด์จอนมั้ง มีสองร้านอะ น่าจะลิกแอนด์จอนอะ ใช่ป่าวะ แล้วมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ก็ อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย coffee อยู่นี่ ใช่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ นะ เอ้า ตอนแรกยังเยอะ ตอนนี้มันหายไปไหน ครึ่งนึงเนี่ย ตอนแรกเยอะกว่านี้นะ หายไปเฉยเลย เนี่ย เอาเรื่อง เลยมึงเลยละมึงเลยละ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  ถ้าจะไม่ผิดไอ้ร้านนี้มันมีกาแฟ เพราะว่ามีเบเกอรี่ย่อมมีกาแฟ นี่ นายกมาละนายกมาละ นายกแว่น โคตร วี ไอ พี อ่าฟัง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 ตำรวจนี้อ่า อ่าฟังฟัง <laughs> นายกนายกไปสั่งกาแฟอยู่ โปร โปรโมชั่นโบ ฟอร์มไอ formation อ๋อข้อมูลเหรอ คือแบบไง formation แบบแบบแบบชื่อยศหรืออะไร มีอยู่หลายแบบ formation อะ no sound siren ไม่ไม่ไม่ใช้เสียง siren ข้อมูลแบบใดวะ Always text stable โอเค เฮ้ยดูนายกด้วย โอเคยัง โอเคเคลียร์ละไม่มีอะไรละหน่วยสวัสดิ์เต็มเครื่องแบบ ไอ้รถตู้ม่วงไอ้รถตู้เอาไปยิงมั่ว ไปเรื่อยเลยบางทีอะ ไปเลยไปเลย <laughs> มึงอย่านำอย่ามาแนวแบบโอ้โหภาษารัสเซีย Remember no รัสเซีย ไป รถผมอยู่นู่น กำลังกลับไปกำลังกลับไป เซอร์เวย์ ทีนี้ โอ้โทษโทษโทษ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาครับโอเคขวา เอ้ยซ้าย ลืมเอาอาวุธมาผมเข้าเกมมาลืมหยิบอาวุธเลยแต่คือเข้าเกมมาคือก็คือมาเล่นเลยนะลืมหยิบอาวุธลืมหยิบโล่มา แล้วก็บังเอิญมาเจอนี่ไง เจอขบวนโอ้โหเสียดายผมไม่ได้เอาอาวุธมาเสียดายจริงๆผมจะเอาปืนพกกับโล่มาด้วย ลืมลืมลืมจริงๆไม่ได้ลืมอะมันเป็น มันเป็นนิสัยขี้ลืมผมอะลืมลืมเอาอาวุธมาตลอดเลย โอเค เออ ถ้ามันจะชนเราเราเลี่ยงไว้ เดี๋ยวล้อบักเดี๋ยวรถบักอีกเรื่องอีก เฮ้ยข้างหน้าอะไรวะนะ เปิดไฟเปิดไฟ เชี่ย อืมลิโมอีกกัน <laughs> เรียบร้อย ติดอะไรตรงนี้วะ ดันดันดัน มันเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ จ่ายตังค์ยัง <laughs> เฮ้ย ออกได้ละ ออกได้ละ โอเค กระเดารถ กระเดารถ <laughs> เรียบร้อย โอเค ไม่มีอะไรมาก รีโมมันขับเปรียวนะ เฮ้ย เชี่ย เปรียวเกิน เออ เอ้ย อย่าชนเยอะดิ เฮ้ย กระเด็นกระดอนจังเลย ไป มาลิมูซีน นั่นไง ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว เบียดกันนะ มา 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 เช็ค เช็ค เขาประจำที่ครับ โอเค ไก่ต้ม อืม ขับยันมืดอะยังกลางคืนอะ มันพิมพ์อะไรวะนะ Go house โอเค บ้านแบบใด วี พี ได้กล่าวไว้กลับบ้าน โอเค I know นะ I know I know โคตร วี ไอ พี มาว่ามา
Remain where you are.
โอเค มี มีหน่วยบล็อกทางไว้ด้วย หน่วยบล็อกทาง
Move over to the side of the road.
อ่า อ๋อ จะไปขี่ซ้อนกันอีก จะไปแทรกอีกอะ ไอ้ไอ้รถตู้คันมือมันเอาส่วนเริ่มได้เอา ว่าละ เวสตอป หยุดทำไม ฉันไม่เข้าใจ เอ้ย ก่อการเกรียน ผู้ก่อการเกรียน <laughs> อ๋อ ไล่มันไป ไล่มันไป แต่ข้างหลังมืดนะมันไม่มีไฟด้วยน่ากลัว โอเคไปไปไป มันยิงปืนเล่นเนี่ยนะ เดี๋ยวไปติดกันสะพานอ่ะเชื่อดิ เนี่ยมีหน่วยปั่นเนี่ยมีตัวปั่นเนี่ย อืมรถยกล้อว่าแล้ว ผู้ก่อการเกรียน ให้ใบสั่งนี้ยัดใบสั่งแบบสแปมนี่ อ๋อติดแล้วนะ อ๋อมันไอตรงนี้มันมีการก่อสร้างเออไอตรงนี้มันมันมี object หล่นอยู่ซึ่งมันชนแล้วมันมันเป็น hitbox จริงๆ เนี่ย ดี โอ ที มันกำลังทำหน้าที่อยู่ ว่าไอ้ติดอะไรนึกว่าอุบัติเหตุ ลิมูซีนนำหน้าไปแล้ว เอ้ยลิโม ถึงละ เฮ้ยแบ็คนอดอ อืม ครับ วี ไอ พี โคตร วี ไอ พี อ่ะบอกเลย นี่สั่งคำสั่ง สั่งเบิกไอ้สั่งสั่งกับข้าวให้หน่อยโคตร วี ไอ พี จัด เชี่ย โอ้ยตกใจเลย เช็คข้างนอกก่อนเช็คความเรียบร้อยนะครับอ๋อวางหนามเลย ของใครเนี่ย จอดกันเต็มอะ ไอ้ไอประชาชนที่เล่นธรรมดามันต้องมีสงสัยบ้างแหละเอ้ยมันทำอะไรกันวะเนี่ย ประชาชนสิบเจ็ดคนเนี่ยตำรวจก็เก้าสิบเจ็ดสองโอเคสิบสองนายอะ ประชาชนธรรมดาอย่างเราก็คงมีแอบงงบ้างแหละว่าทำอะไรกันกินมัมมัมข้าวเสร็จแล้ว ลุยต่อ ดีเติมไฟฟ้ามา โอ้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  มัวไปหมดเวลาเข้าทางแค่นี้คือมันต้องมีชนบ้างแหละ รีโม รีโมจะไหวไหมนะ โอ้มั่วเลย จะเปิดไซเรนทำไมอะ เฮ้ยเสียวว่ะทางแคบเนี่ย ต้องให้มันไปก่อนนะโอ้โหแม่งเต็มเลย ไปกลับบ้านกลับบ้านส่งนายกกลับบ้านมืดละแต่มืดจริงนะทำบรรยากาศน่ากลัวอยู่ มืดแบบมืดจริงๆอ่ะ ไปไปไป <laughs> ดีรถรถไฟฟ้าของผมมันคือมันแบบอัตราเร่งมันเร็วนะผมสามารถแบบตามมันได้แบบรวดเร็วอ่ะนี่เหรอบ้านนายก <laughs> โอเค ถึงแล้วถึงแล้ว เอ้า ยังไงเนี่ยจะซื้อบ้านหรือไม่ซื้อ อันไหนบ้านนายก หลังนั้นเนาะ ได้มาละ เออเนี่ยหลังนี้แหละ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย ไปยืนขวางถนนไม่ได้เลยนะเกมเนี่ยเวลาแบบจราจรติดขัดแล้วอย่าไปยืนขวางถนนนะอย่าไปตัดหน้ารถนะคือเราจะโดนไปด้วยนะครับ โดนนี่หมายที่ก็คือแบบบางทีมันทำเราจมจมแมปเลย ให้มันอย่าไปวิ่งตัดหน้าไปเรื่อยมั่วนะครับ ผมยังไม่กล้าตัดหน้าเลยเวลาจุดไหนแบบว่ามันมีรถชุมเป็นแบบรถเยอะ นะผมไม่กล้าตัดหน้าเคยหลุดแมปมารอบหลายรอบอยู่ นะทำเอาผมจมดินเลย อืม สดสดเหตุการณ์สดสด ดูดิเข้าได้ไหมเราจะเข้าได้ไหมนะ เข้าได้ปะนะเฮ้ยเข้าได้ไอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไอ้เบคอนนอกเครื่องแบบ ตามไปเรื่อยยันห้องน้ำเอาดิ ไอ้เชี่ย อืมโอ้โทษทีครับ มันนอนอยู่มันนอนอยู่นายกนอนอยู่อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปกวน <laughs> บอกเลยซีรีส์นี้ยาว อ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> มันไม่พอใจ ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก ดูหน้าก็รู้ใจเอารู้ผู้ก่อการเกณฑ์ ของใคร ยางแตกเลยนะ อืมไปนายกจะตื่นนายกจะตื่นอ่ะ Everything okay general เออโอเค เนี่ยชุดไฟช็อตไฟ เนี่ยคันนี้เลย <laughs> ตัวปั่นตัวปั่น คือมันยิงทิ้งอะนะมันไม่จับนะบอกเลยนะมันยิงทิ้งเลย เชี่ยลืมเอาปืนกันโล่มา <laughs> เสียดายลืมลืม หืม roleplay เต็มสูบอะ roleplay แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ไม่ได้ถึงขั้นเบียวอะ มันใช้คำว่า roleplay แต่ถ้าเบียวมันจะอีกแบบไปเลย อ้าว อืมอืมเอา จับเฉย เชี่ย อะไรเนี่ย <laughs> ไปจับเฉย มันมีคดีเหรอ ถ้าผมไปจับมันจะเป็นอะไรไหมอ๋อมันติดดาวเดียวผมไม่ได้อะไรหรอกไอ้สามดาวเนี่ยแหละมีเรื่องแน่ <laughs> เฮ้ยมันน่าจับนะน่าจับ อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> นายกติดดาวเท่านั้นแหละโดนเกลียนแล้วล่ะ เออโดนเกลียนละ เย้แต่ละองค์แต่ละเรื่อง อ่าเช็คดูดิ <laughs> เอ้านายกเข้าคุกแล้วเหรอเข้าสังเตเรียบร้อยเข้าสังเตนายกเข้าสังเต ใช่ป่าวะ โอเคเรียบร้อย น่าจะเข้าสังเตแล้วมันคือมันเห็นเห็น เอ็กซ์ พี มันขึ้น <laughs> ไม่ต้องไปถามเราเอ้า นายกหายทีอ่ะเอาไงต่อ <laughs> ใครไปต่อยลมอ่ะ หมดเลยจบเลย <laughs> ประธานาธิบดีประธานาธิบดีมันโดนเข้าคุกไปแล้วสั่งแต่พอโดนตำรวจเกรียน <laughs> ตำรวจ คือ <laughs> ประธานาธิบดีติดดาวหนึ่งดาวไม่รู้ไปทำอะไรมานะน่าจะไปต่อยคนแหละก็คือแบบติดดาวเลยแล้วก็โดนตำรวจเกรียนเกรียนจับเลยเรียบร้อย อ้าวทีเนี้ยเอาไงอะ เราจบแล้วเหรอ <laughs> หายหมดเลย ไปต่อไม่เป็นเลย ว้าวทีเนี้ยไปต่อไม่เป็นละ ประธานาธิบดีหายส่วนอีกคนนึงไปไหนไม่รู้ มันจะมีอยู่สองคนอีกคนนึงไปไหนไม่รู้ เนี่ยไม่อยู่เนี่ย เรียบร้อยเลยไปต่อไม่ได้เลยอ้าวสลายแยกย้ายกันกลับ <laughs> แยกย้ายกันกลับเรียบร้อย